รถที่เช่าซื้อหายทำยังไงดีโหเลยยิ่งคนให้เช่าซื้อไปาตามแล้วไม่เจออีกอย่างนี้จะโดนเรียกค่าเสียหายจากการที่ทำรถหายผิดสัญญาหรือเปล่าวันนี้ครูชนักกฎหมายใจดีมีคำตอบจัดให้ค่ะเพราะรู้กันไ,ไว้ไม่มีทางโดนหลอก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  ก่อนอื่นฝากกดหัวใจติดตามและถ้าเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ครูชัดและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะร่มง <ไป S 1> หายกลัวมากเลยกลัวจากท่าเสียหายแต่บางทีลืมนึกถึงคนช่วยจ่ายคือใครรู้ไหมคะอย่าลืมไปเช็คนะคะว่ามีประกันหรือเปล่าแล้วไปดูอย่างที่สองพอมีแล้วไปดูเงื่อนไขในกรมธรรม์น,นะคะซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเขียนว่าคุ้มครองเท่าไหร่ยังไงยกเว้นกรณีไหนซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เกิดจาก ความผีคุอจงใจหรือประมาทเลเล่เลของคุณอย่างไร้ายแรงเช่นอยู่ดีๆก็ปล่อยรถไม่ล็อกกุญแจจนรถโดนมยรถหาย หรือกรณีที่คุณเอารถไปให้คนอื่นแล้วแบบหลุดจำนำอันนี้ต้องไปดูนะคะว่าเข้าเงื่อนไขกรมธรรม์ที่คุ้มครองหรือเปล่าอย่างที่3คุ้มครองที่เท่าไหร่สี่ยังมีผลใช้บงังคับอยู่ไหมหลายๆคนพอเจอโควิดเข้าไปอาจจะไม่ได้ต่อประกันแล้วซึ่งบางทีพอมีประกันไม่ได้ใช้ไม่ได้เคลนก็เลยไม่ได้ต่อแต่ช่วงหลังๆเนี้ยเคสที่วิ่งมาหาคุชชัดเยอะคือเคสแบบนี้นะคะก็อย่าลืมไปเช็คว่า ตรงนี้คุณได้รับความคุ้มครองจะได้มีคนช่วยจ่ายด้วยไหมก็จะเบาแรงไปได้ค่ะและนี่คือปัญหาเส้นผมบางภูเขาที่หลายๆคนลืมนึกถึงค่ะถ้าชอบความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจอย่าลืมกดติดตามช่องครูฉัตินักกฎหมายใจดีนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย